สวัสดีค่ะ ออมเด็กวัด and The Temple Dog นะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของเด็กวัดแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะออมก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกให้ทุกๆคนไปดูคลิปวิดีโอนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่ออมจะแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับคนทำความดี เกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับทุกๆอย่างในรอบตัว อะไรที่เป็นคลิปดีๆ ที่ออมแบบหามาได้ก็จะเอามาแนะนำให้ทุกๆคนได้ดูนั่นเองค่ะ อย่างเช่นคลิปของวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ปล่อยออกมาแล้วตั้งแต่4 ปีที่แล้วเลยนะคลิปนี้เป็นคลิปของน้องหมีพูนะคะ คลิปนี้คือดังมากนะเมื่อ 4 ปีที่แล้วอ่ะเป็นคลิปของน้องหมีพูน้องหมีพูเนี่ยเขาเป็นเด็กวัย 4 ขวบ ตอนนี้ก็น่าจะ 8 ขวบแล้วเนาะแต่ตอนนั้นน้องอายุ 4 ขวบ ชื่อน้องหมีพูนะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรี ซึ่ง น้องหมีพูเนี่ยเขาได้เป็นตัวแทนของห้องนะคะ ได้ไปบรรยายเกี่ยวกับ ความในใจที่มีต่อแม่ของโรงเรียนเนาะเหมือนเป็นแบบกิจกรรมวันแม่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็น้องเขาก็ได้เป็นตัวแทนของห้องในการแบบพูดบรรยายนะคะอ้อมอะดูคลิปนี้ไปดูแล้วก็ยิ้มไปยิ้มตามน้องหมีพูน้องหมีพูน่ารักมาก พอได้ลองดูแล้วเป็นคลิปที่ 2 นาทีกว่าแล้วไม่ได้รู้สึกอยากกดข้ามอะเป็นคลิปที่แบบดูแล้วให้ความรู้สึกดีที่แบบเด็กคนนึงพูดแบบนี้ความในใจถึงแม่แล้วมันน่ารักมากอะค่ะ คือน้องหมีพูพูดไว้ได้น่ารักมาก ก็ตามที่คลิปที่ออมแบบว่าเนี่ยตามตัวอย่างที่ออมเปิดให้ดูตอนนี้อยู่นะคะ คือน้องหมีพูเขาก็ได้บรรยายไว้เกี่ยวกับแบบความในใจที่มีต่อแม่นะ อยากให้ไปลองดูคลิปนี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปนี้ไว้ให้ที่ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ไปดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็กลับมาตอบคอมเมนต์นะ พอหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยคุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะ แต่สำหรับออมก็คือ อิ่มเอมใจมากๆค่ะ โอเค กติกาก็เราดูที่ท้ายคลิปได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ของรางวัลก็ 2,000 บาทสำหรับ 7 คอมเมนต์แรกที่มียอดไลค์สูงสุดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ กติกานะคะก็คือหลังจากที่ทุกคนไปดูคลิปวิดีโอที่ออมแนะนำแล้ว กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของช่องนั้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ของออมด้วยนะคะ ก็คือเด็กวัด and The Temple Dog อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ที่ออมแนะนำแล้วก็ช่องเด็กวัด and The Temple Dog นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปตอบคำถามใต้ที่โพสต์นี้ในเพจ Facebook ได้เลยนะคะแล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ